ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะที่กำลังดูคลิปของซุนซูโม่เกมมิ่งอยู่นะฮะ วันนี้เราก็จะทำการมาสรุปเอ่อ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สี่นะฮะ ไปกันเลย ซึ่งก็จะต่อจาก อี พี เดิมเลยนะฮะ เดี๋ยวคำพูดแปลเนี่ยผมจะใส่ไว้ด้านบนนะฮะ ทุกคนก็สามารถไปดูคำแปลไว้ด้านบนหัวของจอได้เลยนะฮะ นะก็ไททันทีวีแมนจะพาวางวาร์ปนะฮะ แล้วเจคน้อยก็มาตีไททันทีวีแมนเปิดโล่และชักดาบมาฮะเจคน้อยก็ต่อยไปหนึ่งที ต่อยสองทีโล่แตกเลยนะไททันทีวีแมนก็เอาดาบฟันไปหนึ่งทีนะผัดกันลุกผัดกันรับนะฮะเจคน้อยจับดาบได้นะเจคน้อยก็ต่อยหัวไททันทีวีแมนไปหนึ่งทีฮะแล้วก็ซัดด้วยหมัดสองแล้วก็หมุนตัวมาต่อยอีกรอบหนึ่งไททันทีวีแมนเขาล้มเลยลงไปเลยนะฮะ เออเจคน้อยก็ทำการยิงกระสุนสุดแรงเข้าไปตอนที่ไททันทีวีแมนจะเปิดอาวุธลับของเขา แอสโซแล้วถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ เดี๋ยวที่จะพาปิดไปนะฮะแอสโซแบบอื้อหือโดนอาวุธตัวเองเข้าไปทีเดียวนะฮะจอแบบซ่าเลยฮะ ตอนนี้เจคนอนนะฮะจะลุกขึ้นมา ตอนนี้ไททันทีวีแมนนะฮะจะพุ่งตัวมาฮะแล้วก็เอาดาบเสียบคอแล้วพุ่งไปฮะ แล้วต่อจากนั้นนะพวกเขาก็เอ่อสู้กันนะ ตอนนี้อ้าวเฮ้ยปืนหาย ขอบคุณสำหรับปืนเอาดาบขึ้นไปแทนแล้วกันนะ เอาไป ตอนนี้เจคนอสจะหยิบโล่ขึ้นมากันฮะแต่ก็กันไม่อยู่อีกแล้วฮะกระสุนเจคนอสมันแรงจังอะ เอาซะพี่ตากล้องของเราอะล้มเลยนะฮะ ตอนนี้เจคนอสจะพูดด้วยความแบบโมโหนะฮะ <laughs> เจคนอสก็แบบทำการพุ่งตัวหายไปฮะตอนแรกก็ใครๆก็คิดว่าเหมือนเขาจะหนีไปนะฮะยอมแพ้แล้วแต่ความจริงแล้ว ตอนไททันทีวีจะวาร์ปเจคน้อยก็ทำการ ฮึบกลับมาอีกรอบนึงครับพร้อมกับ เล่นไททันทีวีแมนตอนทีเผลอนะฮะ ตอนนี้เจคน้อยนะต่อยไปอีกหนึ่งทีนะฮะก็ต่อยไปอีกสองทีฮะ แล้วดึงแขน ตอนที่จะแบบพูดกับไททันทีวีแมนนะตอนนั้นไททันทีวีแมนพยายามยิงนะแต่ก็นะฮะถูกทำลายปืนไม่ได้ฮะฉะนั้นเจคน้อยก็ทำการหยิบดาบของไททันทีวีแมนมาแล้วก็แทงใส่หัวนะฮะจังหวะนี้ใครเห็นก็ตายนะฮะแต่พี่แกไม่ตายฮะแต่ก็โดนต่อยไปอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่ไททันทีตอนที่เจคน้อยฮะจะบ่นภาคไปฮะเพราะกับถือหัวไททันทีแมนอยู่แต่ถ้าไททันทีแมนก็เอาดาบมาฟันได้แล้วก็ทำการการเพ่นแสงใส่ได้ฮะพลังงานจากแกนกลางซึ่งพี่แกไม่มีหัวแล้วแต่พี่แกยังอยู่ได้ ตอนนี้เจคน้อยจะพูดแบบต่างๆนานาแล้วแล้วข้างหลังฮะเราจะได้เห็นภาพแวบๆแวบๆบางบางๆฮะ แล้วก็จะมีเออสกิเอ่อแอสโตรทเลตมันลงมาฮะตอนนี้ฮะเหล่าแอสโตลูกน้องฮะก็พยายามยิงสกัดไว้อยู่ก็คือฝั่ง Skibidi Toilet นะที่มาฮะ ซึ่งมีหลายตัวมากฮะ ซึ่งเราฮะก็ได้เอ่อแบบว่าไงฮะได้เห็น Skibidi Toilet หลายตัวนะฮะแล้วก็แบบมีหลายตัวมากแล้วก็เห็นวิทยาการใหม่ๆของเขานะฮะ แล้วก็ มี Skibidi Cat ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝั่ง Skibidi Toilet นะฮะ ก็ได้มาเหมือนกันนะฮะ ตอนที่จะมีเอ่อขีปนาวุธที่พวกเขาชอบใช้ฮะเริ่มยิงใส่ลูกน้องมาฮะ เดี๋ยวภาพของ Skibidi Cat เนี่ย เดี๋ยวผมจะเออโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะฮะ นะแบบแบบว่าตัวตัวพิเศษนะฮะ ไหนๆน้องก็กลับมาแล้วฮะ น้องหายไปนานมากฮะ เดี๋ยวขึ้นหลังจากผมดีดนิ้วนะฮะ ดีดนิ้วไม่ติด อ๋อโอเค ขึ้นมาแล้วนะฮะ โอเค ไปกันต่อเลยนะครับทุกคน แล้วจากนั้นนะฮะ อืม อึ๊บ นี่พี่สวรรค์นี่นะ ต่อมาก็ได้มีหุ่นยนต์ของด็อกเตอร์ครับโผล่มาแล้วทำการยิงเอ่อเลเซอร์ใส่นะฮะ ตอนที่แบบเจคนอตจะต่อยไปทางทีวีแมนที่ยิงขึ้นมาเมื่อกี้นะ ก่อนที่จะพูดแบบนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่คำแปลไว้ด้วยอีกรอบนึง ก่อนที่เราจะได้เห็นภาพของจีแมนข้างหลังฮะ ก่อนที่จีแมนจะเข้ามาข้างหลังครับ และก่อนขออนุญาต stop ไว้ก่อนนะฮะ คือ G-Man ในร่างนี้ฮะเขาได้ไปอัปเกรดมาใหม่หลังจากโดนเอ่อ Titan Speakerman Titan ที วี Man และ Titan Cameraman ลุมยำมานะฮะ ซึ่งเอ่อดูเหมือนว่าตอนแรกผมคิดว่า G-Man อาจจะแบบไม่สะดวกใจหรือแบบว่าเออแค่นะแบบไม่อยากจะร่วมมือกับเอ่อฝั่ง Camera นะฮะ แมนนะฮะหรือฝั่งสัมพันธมิตรนะฮะ แต่เอ่อพี่แกแบบ เป็นคนที่ใจเย็นคิดรอบคอบมากฮะ แบบพี่แกเข้าแบบอยู่ฝ่ายเดียวกับพันธมิตรเร็วมากครับนึกว่าจะมีแบบเล่นตุกติกอะไรหน่อยๆฮะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้แบบได้ทำการอืมยิงเลเซอร์ใส่เจกันนอนนะฮะ ตอนนี้เจกันนอนก็จะดูแบบอึ้งๆนะ
You know me. I am not leaving my best friends behind.
ตอนที่นั้นทีวีแมนที่แบบพังยับเยินจะพูดนะฮะ ซึ่งสภาพแบบนี้นะทีวีแมนเขายังไม่ตายได้ไงผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก่อนที่จะมีอึ้งอาวุธที่ลอยได้ของยิงใส่นะฮะ ก่อนที่ อืม สิ่งที่ผมชอบที่สุดได้ประกอบได้ Optimus Prime อืม Optimus Prime อืมต่อยหนึ่งที ต่อยไปสองทีนะฮะ แล้วเนี่ย ก็เป็นการต่อยกันนะฮะ อืม เป็นการต่อสู้กัน ที่ดุเดือดมากเลยฮะ ของระหว่างเออสองผู้แข่งเก่งผู้และอาจจะเป็นอดีตผู้บัญชาการกับผู้บัญชาการคนใหม่ ใหม่นะฮะ ซึ่ง ซึ่งอ่า G-Man นะฮะ ตอนนี้ฮะ ก็ได้มาแค่ส่วนแขนฮะ ซึ่งส่วนขาฮะ ซึ่งเมื่อก่อนฝั่งพันธมิตรนะฮะ ก็แบบตอนที่สู้กับ Skibidi Toilet นะฮะ ก็ได้มีตู้คอนเทนเนอร์หล่นไป ซึ่งตู้นั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของขานะฮะ และตอนนี้เห็น G-Man ในร่างนี้แล้วผมนึกถึง Monster Up เลยนะฮะ มีใครนึกถึง G-Man ของ Monster Up ตอนแรกๆบ้างฮะ ฝากคอมเมนต์ทีนะครับ
Try.
ตอนที่จีแมนทำกันอืมพุ่งไปด้านหลัง แต่ก็นอนรู้เลยฮะว่า นี่ก็ที่ว่าเขาจะตามไปสู้กันนะ ซึ่งเทคโนโลยีของจีม ก่อนที่จะได้มีเอ่อนี่มาฮะ เอสโตตัวใหญ่มาอีก ก่อนที่ไททันทีแมนนะจะวาร์ปหนีไปก่อนนะ ซึ่งเอ่อคาเมราล่าของเราฮะคาเมราแมนนะก็ได้ทำการวาร์ปตามไปด้วยนะฮะ ซึ่งใน อี พี นี้ก็จะจบลงไปนะฮะ นะฮะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็กะว่าผมอยากจะวาดรูปนิดหน่อย แล้วก็เออก็ขอบขอขอบคุณที่ดูกันด้วยนะฮะ งั้นก็บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกัน